ทำไมถึงต้องมาดู Fifty Shades Darker ล่ะครับ ก็เพราะว่าจริงๆ แล้วผมตาม Fifty Shades มาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว เป็นทั้งผมทั้งอ่านหนังสือนิยาย แล้วก็ ก็อยากจะทราบว่าในเวอร์ชั่นของหนังเนี่ย มันจะทำออกมาได้เหมือนนิยายได้ขนาดไหน แล้วก็มีความโรแมนติกมากขึ้นแค่ไหนครับผม
ก็สำหรับผมนะครับก็เคยดูภาคแรกมาแล้วก็โอ้โหถึงบอกว่าอยากจะบอกว่าตัวละครพระเอกกับพระนางเนี่ยโอ้ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากเลยก็อยากจะติดตามดูว่าภาคสองเนี่ยเขาสามารถถ่ายทอดได้ดีเท่าภาคแรกหรือเปล่าครับผม
ถ้าให้สามคำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะบีก็จะให้คำว่าพริกทั้งสวนจริงๆค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ก็ฉันว่ามันต่อกับเรื่องที่แล้วใช่ไหมคะที่เราดูติดไว้ก็แบบค้างคาโอ้โหต้องกี่ปีแล้วล่ะ
ค้างมาประมาณ สอง ปีใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้ถือว่าแบบมันคุ้มมากที่ได้มาดูฉันก็อยากให้ทุกคนมาดูค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับเซก็รู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ drop ลงไง มันทำให้เรายิ่งตื่นเต้นแล้วยิ่งแบบว่าน่าสนใจขึ้นแล้วก็
ใช่
detail มันยิ่งมีขึ้นเยอะมากเลยอะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูนะคะ มันไม่ใช่มีแต่ part แบบว่า love scene เยอะ แต่คราวเนี้ยเป็น part ความรักขึ้นมาเยอะมากเลย
แล้วมันมีอะไรให้ลุ้นตลอด
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องเลยด้วย
ตื่นเต้นเยอะมาก
สวัสดีค่ะณฉัตรกวียนัทนะคะ ก็ความรู้สึกหลังจากดู Fifty Shades ในภาคนี้ไปนะคะ ก็รู้สึกถึงความรักของทั้งคู่มากขึ้นจากภาคแรก เห็นความแตกต่างว่าทั้งสองคนมีพัฒนาการด้านความรัก แล้วก็เปิดใจกันทั้งสองฝ่ายมากขึ้น แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวต่างๆ ให้ต้องติดตามในภาคต่อไปด้วยไอ้นี่คือแบบเห็นเขาเรียกว่าตัวอย่างของภาคถัดไปแล้วเรารู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น เขาเรียกภาคที่ว่าแตกต่างจากทั้งสองภาคอีก เพราะว่าจะมีเรื่องราวที่เพิ่มมากขึ้น ความแตกต่างของภาคที่ สาม กับภาค หนึ่ง และภาค สอง เนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องมาชมภาคที่ สอง ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาคที่ สาม ต่อไปค่ะ
ภาคนี้ก็ hap เรียกได้ว่า hap เกือบจะ happy ending แล้วนะคะ ก็รู้สึกก็ยังคงมีความสุขแล้วก็ความเร่าร้อนเนาะแล้วก็แต่ภาคนี้จะค่อนข้าง Family แล้วก็ Happy Together มากมากกว่าภาคที่แล้วค่ะ
เหมือน feel หนังมันโตขึ้นแล้วเหมือนเราโตไปพร้อมกับหนังเนาะมันจะมีความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น
ใช่
แล้วก็ความความความอ่อนโยนของพระเอกที่ทำอะไรเพื่อนางเอก อันนี้ลูกว่าถ้าเป็นยิ่งเป็นผู้หญิงนี่คงจะยิ่งรู้สึกรู้สึกแบบเออรู้สึกแบบดีอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่
feel คง feel คง
ค่ะ
good มากขึ้น เหมาะมากกับวาเลนไทน์นี้นะคะ คู่รักมาชมกันได้เลยนะคะ
ขอสามคำใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าอยากแต่งงาน
Oh my god หนูตอบแล้วนะ Oh my god <laughs>